ดราม่าส่อแววไม่จบง่าย บอสณวัฒน์เดือดจัดฟาด FC ชาล็อตหลังโดนขู่ฟ้องกรมแรงงาน ณวัฒน์เดือดจัดซัดแฟนคลับชาล็อตเพอเจอร์ปมขู่ฟ้องกรมแรงงานอ้างถูกใช้งานหนัก ขายของเกินราคาฟาดซ้ำพวกขี้แซะลั่นแรงนิสัยขี้อิจฉาน่ารังเกียจ มหากาพย์ดราม่าระหว่างณวัฒน์ อิสระไกรศีลและเวทีมิสแกรนด์กับกลุ่มแฟนคลับของสาวชาล็อตออสตินจะยังไม่จบลงง่ายๆ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นเรื่องการตักเตือนพฤติกรรมความมืออาชีพในงานวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี จนกลายเป็นทัวร์ลงองค์กรยกใหญ่ ล่าสุดสถานการณ์กลับมาระอุอีกครั้ง กรณีแฟนคลับบางส่วนขู่จะใช้กฎหมายจัดการจนเจ้าตัวต้องออกมาฟาดกลับแบบไม่ไว้หน้า ชนวนเหตุล่าสุดเกิดจากมีเพจหนึ่งได้แชร์ข้อความจากแฟนคลับของชาล็อตที่เตรียมงัดข้อกฎหมายมาสู้อ้างว่าศิลปินถูกเอาเปรียบระบุว่าหลังมีผู้ใช้ X รายหนึ่งได้ออกมารีโพสต์เตรียมยื่นเอกสารต่อกระทรวงแรงงานเหตุว่าที่ย้ำว่าที่ดาราสาวซูเปอร์สตาร์อันดับที่หนึ่งถูกใช้แรงงานอย่างไม่เป็นธรรมเธอกล่าวเชิงว่ามีการข่มขู่คุกคามบังคับขู่เข็นให้ว่าที่ดาราสาวต้องออกมาขายของให้บริษัทหรือเปล่าโพสต์ดังกล่าวของแฟนคลับของชาล็อตระบุว่าทุกงานจะบังคับให้น้องขายของของแฟนคลับที่แพงเกินราคาจริงให้หมดตามเป้าถ้าไม่หมดตามเป้าก็จะไม่ให้น้องพักทานข้าวหรือไปพักผ่อนเหมือนคนอื่นแฟนคลับต้องช่วยซื้อเพราะสงสารน้องขายไม่ดีก็ด่าขายไม่ได้ก็แซะนายจ้างในคราบเจ้ากรรมนายเวรสงสารน้องชามาขอให้หมดสัญญาเร็วๆนะคะลูกเมื่อได้เห็นข้อความดังกล่าวบอสณวัฒน์ไม่รอช้านำไปโพสต์ลงสตอรี่พร้อมงัดข้อเท็จจริงทางกฎหมายกล่าวว่าเพอเจอร์แบบไร้สติไร้ความคิดไร้ความรู้คนที่จะฟ้องกรมแรงงานได้ต้องเป็นลูกจ้างประจำและเจ้าตัวเท่านั้นที่จะฟ้องได้จุดจุดจุดเป็นใครนอกจากประเด็นเรื่องแรงงานแล้วยังมีอีกดราม่าที่บอสณวัฒน์หยิบมาแชร์คือกรณีที่มีแฟนคลับเข้ามาแซะเรื่องการจัดงานโดยเปรียบเทียบกับนางงามคนอื่นว่าว้ายทำไมไม่จัดงานวันเกิดให้รองหนึ่งอินเตอร์พ่วงตำแหน่งนางเอกหนังร้อยล้านเลยล่ะคะไม่ยอมนะเนี่ยอดได้ไปเจอเลยเปิดมาปีหน้าต้องมีหนังแดนซ์ปาร์ตี้มีดหรือว่าคอนนะคะสเกลงานต้องใหญ่ หนึ่งถึงสองพัน ที่นั่งเพื่อรับความปังละเลยแบบนี้ติ่งเสียใจนะคะออกจะเลิศจะปังแถมขายของในงานได้ตลอดเลยติ่งรุมซื้ออุดหนุนแน่นอนจัดให้หน่อยค่ะความเลิศนี้ จากนั้นบอสณวัฒน์ได้ตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า นิสัยสันดานขี้อิจฉา ขี้อวด เหวี่ยง ขี้โมโห ขี้โวยวาย ไร้สาระ คนแบบนี้น่ารังเกียจ ชนวนเหตุของดราม่าครั้งนี้เกิดจากคลิปที่ชาล็อตออสตินกำลังเล่นกีฬาแชร์บอลในกิจกรรม Grand Sport Day สองพันยี่สิบห้า ของสาวๆมิสแกรนด์แต่ในระหว่างการแข่งขันอยู่ ชาล็อตมีสีหน้าที่ค่อนข้างจะจริงจังออกไปทางเหวี่ยง ในขณะที่กำลังแข่งกีฬากับเพื่อนๆ ทำให้ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย ถึงสีหน้าของชาล็อตที่มีท่าทีที่จริงจังเกินไปหลังแข่งขันเสร็จ ซึ่งตรงกับวันเกิดของสาวชาล็อตทางด้านบอสณวัฒน์ก็ได้อวยพรให้แบบเลิศๆว่าให้มีสติเป็นมืออาชีพ อย่าลืมบุญคุณคนปั้นก่อนจะสายเกินไป โดยเน้นย้ำเรื่องทัศนคติและการทำงานในวงการบันเทิง ขอให้มีความเป็น professional ศิลปินขอให้เชื่อฟังผมในฐานะหัวหน้าสังกัด และการที่เราจะใช้ชาล็อตเยอะ เพราะเราปั้นให้ชาล็อตดัง เราถึงต้องใช้เยอะเพราะฉะนั้นอยากให้ชาล็อตถนอมน้ำใจในการพูดจากับทีมงาน และผู้บังคับบัญชาให้มากกว่านี้ เพราะทุกคนหวังดี และอยากให้ชาล็อตเติบโต แต่ชาล็อตต้องไม่ลืมวันที่เริ่มต้นไม่มีใครแต่มีเราเป็นคนแรก จนมีหลายๆคนมากมายก่ายกองทั้งโลก ก็เพราะเราขับเคลื่อน ถ้ามีคนอื่นแล้วจะลืมเรา ไม่ใช่คุณสมบัติของคนที่อยู่บนโลก entertainment ขอให้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง และขอให้ชีวิตดีขึ้นตลอดไป ถ้าปรับปรุงได้ทางด้านชาล็อตก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเจ้าตัวเลือกที่จะโฟกัสไปที่ความรัก และกำลังใจที่ได้รับจากคนรอบข้าง โดยการโพสต์ข้อความสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า Wish us all the best Thank you for all the gift, letter and love ขอให้พวกเราพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณสำหรับของขวัญ จดหมาย และทุกความรักที่ส่งมาให้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจและคำสอนเมื่อไหร่ที่มีโอกาสสัญญาว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด ขณะที่เหล่าแฟนคลับต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ส่งพลังบวกกันอย่างล้นหลามเพื่อให้ชาล็อตผ่านพ้นดราม่าครั้งนี้ไปได้ด้วยดีอาทิ รักน้องชานะข้างๆเสมอเลย ขอให้ความสุขและรอยยิ้มอยู่กับชาล็อตไปนานๆ และรักน้องนะ ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตยิ้มเยอะๆบอสณวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์สดเผยสาเหตุที่ต้องกล่าวเตือนชาล็อตในงานวันเกิด และขอให้ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความเป็นมืออาชีพในการทำงาน รวมทั้งผู้ถนอมน้ำใจตนในฐานะผู้บังคับบัญชาและทีมงาน ประกอบกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เคยเรียกเจ้าตัวออกมาช่วยยืนขายของ แต่ก็ไม่มาถือเป็นเรื่องที่รุนแรงมากหลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดใจรอบสองซึ่งแฟนคลับของนางงามสาวสอบถามว่าจะมีการฉีกสัญญาหรือไม่ บอสณวัฒน์ตอบกลับว่าฉีกทำไมสัญญาคือข้อตกลงบริษัทเป็นมหาชนมีระเบียบวินัย ล่าสุดบอสณวัฒน์ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆพร้อมเปิดเผยข้อมูลภายในบริษัทเกี่ยวกับผู้สร้างรายได้ให้ MGI อันดับหนึ่งได้แก่ อิงฟ้าวราหะ ต่อมาคือกชเบลสรันรัตน์ส่วนอันดับ สาม คือชาล็อตออสติน พร้อมเปิดใจว่ารักศิลปินทุกคนไม่ว่าใครก็รัก นอกเสียจากปกครองไม่ได้และรักแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ณตอนนี้ถ้ายังมีการตักเตือนอยู่แสดงว่ายังอยากให้เข้ารูปเข้ารอย ยังประคับประคอง ถ้าตราบใดที่ตนไม่พูดก็คือจบ ระหว่างที่ไลฟ์สดอยู่นั้นบอสณวัฒน์พูดถึงประเด็นดราม่ากับเหล่าแฟนคลับของชาล็อตระบุว่า เอาเลยผมบอกเลยนะ ถ้ายิ่งด่าบริษัทด่าผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุด ถ้าคนรักน้องจริงต้องไม่ต้องหยุด ถ้าใครไม่หยุดคือคนที่ไม่ได้รักน้องจริง เพราะยังมีอีกหลายอย่างมันเป็นเรื่องหลังบ้านที่ผมไม่พูดก็ได้ ผมไม่ชอบเด็กที่ดูแลไม่ได้ ถ้าตราบใดที่มีความลับกับผมและคนในองค์กรเยอะแยะมากมาย กลายเป็นโลกส่วนตัวมันดูยาก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะยิ่งติ่งคอยปกป้องโดยที่ไม่ดูข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นหยุดได้แล้ว ผมเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ทุกคนเตือนหมดแล้วนะ พี่ฟ้าก็เตือนกลางๆ เตือนกันหลายระลอกแล้วนะ มีสติได้แล้ว ผมเองก็ไม่ได้อยากให้ใครต้องโง่กว่าใครหรอก บอสณวัฒน์เคยออกมาไลฟ์สดเปิดใจเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่ง เตือนแฟนคลับที่ยัง support นางงามแบบผิดๆ ขอให้หยุดปั่น หยุดทับถมบริษัทและองค์กรในสิ่งที่ไม่เหมาะสม เพราะถ้าไม่หยุดผลเสียจะตกกับศิลปิน พร้อมขอให้ F เข้าใจว่าสามารถดูแลให้ความรักและ donate ได้แต่ไม่ใช่วิธีที่มั่นคง จากนั้นทิ้งท้ายไว้ว่าแฟนคลับจะรู้อะไรเท่าผมที่ผมพูดมันเป็นสาธารณะมันเลยต้องพูด มีเรื่องที่อยากจะพูดและไม่อยากจะพูดน้ำท่วมปากอีกร้อยเรื่องพันเรื่อง ถ้าพวกคุณรู้อาจจะไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นหยุดพูดเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับองค์กรซะ หยุดเถอะ สักวันหนึ่งคุณจะรู้ สุดท้ายแล้วเรื่องจะไปถึงตรงไหน จะจบกันที่ตรงไหน จะมีการเจรจาหาทางออกกันอย่างไร ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลกันหรือไม่ โปรดติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปค่ะ